บินเฉย ไม่ปานีกันเลย
ไม่อ่อนโยน
บ้านผมแม่งเป็นไรวะ ฝนตกเน็ตไฟชอบดับ ดับแบบกระชากเลยนะแบบดับปุ๊บแล้วก็ติด
<laughs>
โอเคครับกลับมาแล้วทุกคน part สอง
อะไรไปโหลด
part สอง ฟีด เอส ซี for Life เหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้น เอ่อ ไฟตกครับ พอดี ยู พี เอส ผมพัง มันเลย มันเลยไม่เก็บไฟแล้ว โอเค เราถึงไหนแล้วเนี่ย ไปต่อนะครับ รักษาเวลา <coughs> คุยเรื่องพนัน
บินเลยอ่ะ
อ่ะ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็นั่นแหละ ฝากไว้แล้วกัน เรื่องการทำเงินจากรายการพวกนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณทำฟรีนะ โอเค เอ่อ ปรับขนาด ยู ไอ ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็รองรับแชทภาษาไทยในเกมแล้ว อ่ะ ก่อนหน้านี้พิมพ์ไทยคุยกันไม่ได้ ใช่ แล้วก็หน้าจอ Client จะถูกล็อกไว้ที่ Full เอช ดี Full เอช ดี เลยเหรอ
โอ้เอาเรื่องนะ
เดี๋ยวนะ แต่มันจะปรับขนาดไม่ได้จริงๆเหรอ อ่ะ อย่างคุณสตางค์เล่นจอไซส์อะไร
เล่นไซส์อะไรเหรอเอ๊ะพูดถึงขอดูก่อนแต่ก็ไม่ใช่ Full เอช ดี นะ
เล็กกว่า Full เอช ดี ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เห็นไหม คือ เอาใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยแล้วกันนะ คนที่เล่น Ragnarok อ่ะ ไม่ได้ใช้จอ ไม่ได้เล่นจอขนาด Full เอช ดี เว้ย น้อยมาก ที่คุณจะ คนจะเล่นแบบเต็มจอ แต่ว่าทำไมเขาถึงล็อกเอาไว้อ่ะ อย่างนี้ อืม โอเค ถามว่ามันมีผลตรงไหนครับ การที่
ความสนุก
Ragnarok คุณจอแคบลงอ่ะ มันทำให้ อ่ะ คุณดูหน้าจอนะ เวลา อันเนี้ย อันเนี้ยจอที่คุณเห็นในภาพเนี่ยนะ นี่คือ สอง เค นะ เอ่อ ใหญ่กว่า Full เอช ดี มันทำให้ เอ่อ บัฟที่อยู่ตรงนี้ ขวามือเนี่ย มันอยู่ห่างจากตัวละครตรงกลางของเราเห็นไหม อ่า หรือแม้กระทั่งการคลิกเนี่ย คลิกเดินเนี่ย คือต่อให้จอมันกว้างจริงนะ แต่สุดท้ายอ่ะ มันก็คือคลิกได้แค่สุดหน้าจอเหมือนกัน แต่บางคนอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ถนัดจอที่กว้าง แล้วการเหลือบตาไปดูบัฟตรงเนี้ย มันจะไกลมากเห็นไหมครับ เออ มันเลยทำให้แบบ
อืม แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง e-sport เนี่ย การล็อกให้มัน
มันควรจะเท่ากัน
เออใช่ล็อกให้มันมันเท่าเทียมกันเนี่ย
อ่าใช่
มันก็จะดูแบบ
ก็ ก็ถูก ถูกต้อง อย่างที่สตางค์ว่า มันควรจะเท่ากัน ไม่เคยเล่นเอาเต็มจอด้วยซ้ำ ก็ ผมว่าเหตุผลน่าจะเป็นสิ่งที่สตางค์พูดมาเลย คือให้ทุกคนมันขนาดจอแบบเท่าเทียมกัน อ่ะ แต่ต้องบอกงี้ คือบางคนอาจจะถนัด หรือไม่ถนัด อ่ะ อย่างผมเนี่ย ผมถนัด แต่สตางค์อาจจะไม่ถนัด เพราะว่าเล่นจอเล็กมาตลอด ซึ่งนักแข่งหลายคนก็อาจจะเล่นจอเล็กมาตลอด ไม่ได้เล่นจอใหญ่ Full เอช ดี ถูกป่ะ แต่เหตุผลที่ผมเล่น Full เอช ดี เพราะว่าผมต้องการให้ภาพที่ยิง stream ออกไป เป็นขนาดเดียวกับจอที่ผมเล่น แล้วมันจะได้ชัด นั่นเลยคือเหตุผลของผม แค่นั้นเลย อืม แต่พวกคุณก็ไม่ดูภาพใช่ไหม พวกคุณมันก็ฟังแต่เสียง
เออใช่มีคนมีคนยกตัวอย่างดีถูกต้อง ผมก็เล่นเคาน์เตอร์ที่แปดร้อยคูณหกร้อยนะครับ
อืม เห็นปะ
<laughs> ถ้าผมเล่นเคาน์เตอร์นะ
นั่นมันเป็นจอที่เราแบบ เราคุ้นชินอะเนาะ ไม่รู้ดิ เราอาจจะแก่แล้วป่าวะ เด็กสมัยนี้เขาเล่น Full เอช ดี มั้ง ไม่รู้นะ
คุณวีดูเด็กสมัยนี้เล่นเกมโหต้องไปดูเขาเล่นแบบ Fortnite นิ้วปลาหมึกทุกคน
เออ โคตรเดือดเลยอะ โดนสั่งยิง <laughs> เปล่าเปล่าเปล่า แต่ก็ โอเค นั่นแหละ อืม มันควรปรับได้ไม่ควรล็อก ก็ โอเคแหละ ถ้าพูดถึงความแฟร์นะ มันก็ควรจะเท่ากันจริงๆ แล้วก็ นักกีฬาเนี่ยควรจะต้องปรับตัวให้ได้กับทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับ แต่โอเคมันอาจจะเพิ่มภาระให้นักกีฬาบางส่วนตรงที่โอเค ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะใช้คอมเก่าอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆใช้คอมเก่าก็เล่นได้ ไม่จำเป็นต้องคอมหรูหราหมาเห่าจอ Full เอช ดี จอ สอง เค สี่ เค ถึงเล่น Ragnarok ได้ คุณใช้จอบ้านๆคุณเล่น Ragnarok ได้หรือเปล่า โอเค นักแข่งบางคนเขาอาจจะใช้จอเก่าๆอยู่อะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้รองรับ Full เอช ดี หรือความลื่นขนาดนี้นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่เขาต้องไปปรับไปเปลี่ยนนะ เพื่อให้ซ้อมแล้วมันดูสมจริงที่สุดนะ อ่ะ ต่อมาครับมีกิจกรรมนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะที่ เอ่ออยากจะ มาลองเล่นนะครับผมในกิจกรรม ROS Hunting Star นะ มีสามภารกิจแต่ทุกคนนะภารกิจที่หนึ่งก็คือเยี่ยมชมเซิร์ฟเวอร์ ROS นะครับก็ไปทดลองระบบ Matchmaking อ่าก็พูดง่ายๆอ่ะไปเล่นตาหนึ่ง นะ จับคงจับคู่เข้าไปเจอฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็แคปหน้าจอ scoreboard ก็คือเล่นให้จบตาก็จะขึ้นหน้าจอ scoreboard แบบนี้นะครับก็แคปส่งทีมงาน
คุณวีลืมเอาไอ้นี้ขึ้นปะ
อ้าวเออว่ะโทษทีครับขอบคุณครับลืมเอาจอขึ้นเอาใหม่อันนี้นี่ กิจกรรม ROS Hunting นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาลองแข่งหรืออ่าโอเคอาจจะแค่อยากลอง test ดูว่าเกมมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมเชียร์นะเออถึงคอนเทนต์ในเกมหลายๆอย่างผมอาจจะไม่ค่อยชอบแต่ว่าอันนี้ผมชอบนะ ก็ อันนี้โอเคนะครับ ให้คุณมาลองเล่นหนึ่งตาแคปรูปส่งทีมงานก็จะได้ผ่านภารกิจที่หนึ่งนะครับภารกิจที่สองนะครับพิชิต จี เอ็ม อ่าสุ่ม matchmaking อ่ะให้เจอ จี เอ็ม นะครับแล้วก็เอาชนะ จี เอ็ม ให้ได้นะก็ไม่ต้องห่วงนะครับ จี เอ็ม เล่นไม่เก่ง <laughs> อันนี้ไม่ได้บูบี้นะเขายอมรับเองนะครับเออเขาเดินมาบอกว่าเออที่ผมอ่ะจะต้องทำให้ตัว จี เอ็ม มันพ่นไฟได้โกงขนาดนั้นแล้วมันปลดอาวุธได้ด้วยเพราะว่าผมสู้ผู้เล่นไม่ได้ครับ <laughs> เขาบอกถ้าผมไม่ทำขนาดนี้ ผมไม่มีทางสู้ได้เลยผมแพ้เออก็นั่นแหละนะ โอเคก็ สู้ได้แน่นอนผมรับประกันนะครับ สู้กับ จี เอ็ม หนึ่งตาก็จะผ่านภารกิจที่สองนะ ต่อมาภารกิจที่สามครับ ล่าค่าหัวนะครับค่าเป้าหมายที่เป็น จี เอ็ม ที่กำหนดในช่วงเวลากิจกรรมนะครับเอ๊ะอันนี้ยังไงวะ อันนี้จะยากไปไหม
ค่า ค่าเป้าหมายที่ จี เอ็ม กำหนดครับในช่วงเอ่อ
อ๋อที่ จี เอ็มกำหนด แล้วยังไงกำหนดว่าเช่น
อ่าหน้าถัดไป
รหัสไป อ๋อมีรายละเอียดแบบละเอียดลึกโอเคจัดไป น่าจะแบบให้ค่าแอดนะครับอืมเมื่อกี้อ่านผิดขออภัย ภารกิจที่หนึ่งเยี่ยมชมอ่ะฮะ เข้าเล่นเกม ROS ครับแล้วลองใช้ระบบ Matchmaking ผ่าน เอ็น พี ซี Public Enter หนึ่งรอบครับ หลังจบแมตช์ให้แคปหน้าจอ Scoreboard แล้วก็ส่งใน Google Form ครับ ของรางวัลคือ Daily Login Card หนึ่งใบนะครับ หนึ่ง ไอ ดี รับได้แค่หนึ่งครั้งนะ สแปมหลายตัวไม่ได้นะ โอเค กิจที่สองครับพิชิต จี เอ็ม นะครับ เอ่อสุ่ม Matchmaking ให้เจอ จี เอ็ม นะแล้วก็ถ้าสุ่มเจอแล้วชนะ จี เอ็ม ได้จะได้หนึ่งแต้มต่อหนึ่งคนเสมอก็ได้แต้มนะครับอ่าไม่ต้องชนะอย่างเดียวนะ ถ้าแพ้ไม่เสียแต้มนะครับเล่นได้ไม่จำกัดจำนวนรอบนะครับ แต่ว่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ปาร์ตี้เดิมด้วยก็คืออันนี้ยึดตามตัวละครเลย ต่อมาครับสะสมแต้มตลอดสี่รอบสี่สัปดาห์นะครับเพื่อรับรางวัลกิจกรรมแต้มสะสมจะนับแยกเป็นรายบุคคลนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก ตารางกิจกรรมจะมีอยู่ เอ่อวันศุกร์ที่สิบแปดนะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบสี่ศุกร์ที่หนึ่งสิงหาครับแล้วก็ศุกร์ที่แปดสิงหา สตรีมเมอร์รับเชิญนะครับโอ้โหอันนี้ คือโอเคอ่าถามว่าอีเวนต์นี้ผมกังวลอะไรผมกังวลตรงที่ผมว่าเวลามันสั้นไปหน่อย ไม่แน่ใจว่าจะมีสักกี่คนที่จะได้เจอ ที เอ็ม นะครับเพราะว่ามันสุ่มห้องด้วยอ่ะอันเนี้ย สองชั่วโมงไม่น่าจะสุ่มครบถ้าคนเล่นเยอะนะถ้าคนเล่นเยอะนะเออ แต่ถ้าคนเล่นไม่เยอะน่าจะครบอยู่นะครับ เขาบอกว่าวันที่สองเนี่ยจะเป็นสตรีมเมอร์ main Mechanic นะครับผมไว้แบร์แน่นอน อันนี้ main Ranger ใครน้องมิวเหรอ แล้วก็ main Shadow Racer นี่คือน่าจะเป็นสตาร์ป่ะ
เขายังไม่ให้บอก
ยังไม่ให้บอกโอเคเป็นสตางค์แหละดูละ <laughs>
<laughs> แย่นะ
ถ้าไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่ไปแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เรียบร้อยเสร็จผม โอเค จบ ไม่ให้บอกเท่ากับ
ไม่
อ่ะ ไปต่อนะครับ วงในของแทร่ ภารกิจที่สองครับพิชิต จี เอ็ม อ่ะ เขาบอกว่ามีชัยชนะขั้นต้นนะ หนึ่งถึงสาม win ได้ อาร์ เอส Score สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ อาร์ เอส Coin สองพันยี่สิบห้า คือ สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้แจกเป็นไข่เหรอแจกเป็นเหรียญเหรอ
เอ่อเอาไปแลกของได้ครับใช่
โอเค รางวัลชัยชนะขั้นกลางครับ สี่ถึงหก win นะครับก็จะได้สกอร์มากขึ้นเป็นโอ้ยเกินสองเท่านะ แล้วก็ได้เหรียญมากขึ้นเป็นสองเท่านะครับ แล้วก็ชัยชนะสูงสุดเจ็ด win นะครับ ได้สกอร์ร้อยเลยนะแล้วก็ได้ coin อีกสองร้อยนะครับ อันนี้มัน stack ไหม แบบผมจะได้ยี่สิบบวกห้าสิบบวกร้อยไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่าเป็นตามขั้นใช่ไหม
ได้อัน ใช่ใช่ใช่
อืมโอเคไม่ได้ stack นะทุกคน ก็ถ้าชนะเจ็ด win บวกเนี่ยก็คือนี่เลย จะได้ไข่ร้อยฟองกับเหรียญสองร้อยนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สามล่าค่าหัวนะ อ่ะ ภารกิจที่สามครับแต่ละรอบเนี่ย แต่แต่ละรอบของภารกิจพิชิต จี เอ็ม จะมี จี เอ็ม หรือสตรีมเมอร์หนึ่งคนถูกตั้งค่าหัว อ่า ถ้าผู้เล่นค่าเป้าหมายที่เป็นค่าหัวได้ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้แมตช์นั้นก็ตามนะครับจะได้รางวัลพิเศษทันที ล่าค่าหัวได้ไม่จำกัด ค่าเป้าหมายได้กี่ครั้งรับรางวัลเท่านั้น เดี๋ยวนะหมายความว่าเออคือคือเกมนึงเนี่ยคุณค่าเป้าหมายได้หนึ่งครั้งอยู่แล้วถูกไหม
เออหมายหมายถึงแบบถ้าถ้าเจอ mechanic เนี้ย
อืม
แล้วทุบเอ้ยในรอบนี้กำหนดให้เป็น mechanic ตาย
อืม
ซึ่งก็คือสตรีมเมอร์แหละ
อืม
แล้วเขาก็ทุบ mechanic ตายแล้วเขาก็ได้ไอ้ของรางวัลหมดเลยไม่ต้องชนะทีม จี เอ็ม ก็ได้ คือ จี เอ็ม เดินมาเจ็ดคนเนี้ย
อ่า
เอาเอา mechanic ตายคนเดียวพอได้แต้มเลย
อืม ห้าสิบเหรียญถูกไหม
อ่าได้เต็มเต็มเลยใช่
และคำว่าไม่จำกัดจำนวนครั้งนี่หมายความว่า ถ้าสมมติรอบหน้าเจออีก
ก็
ได้อีกไหม
ได้อีก
โว้
เออแพ้แพ้มาเจออีกเออทุบ mechanic ตายก็ได้อีกรอบ
ได้อีกห้าสิบได้เรื่อยๆ
ใช่
อันนี้มันรางวัลคนขยันนี่หว่าไอ้กิจนี้
เออใช่แล้ว
โอเคเข้าใจละ เน้นโถมคนเดียวใช่ใช่เฮ้ยแต่จริงๆอะวิธีการเล่น Ragnarok Style ถูกต้อง คือต้องโถมคนเดียวครับ ถ้าสมมติว่าคุณมาเจ็ดคน คุณบอกเอ้ยนายไปตีคนที่หนึ่งฝั่งนู้นนายไปตีคนที่สองฝั่งนู้นไม่มีวันจบไม่ตาย อืมมันต้องแบบเจ็ดหนึ่ง แบบล็อกเป้าไอคนนี้จับได้แล้วอะไรเงี้ยเหลือไอคนนี้แบบ เอ่อใบมันแล้วชาโดบอกใบแล้วลดเลือดแล้วไอคนนั้นแหละจะต้องตายไอเจ็ดคนในฝั่งตัวเองอ่ะจะต้องแบบเข้าไปโถมตัวนั้นนะครับเพื่อให้มันตายให้เร็วที่สุดนั่นแหละมันคือวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะ ภารกิจพิชิต จี เอ็ม ในรอบ สองถึงสี่ เป้าหมายจะเป็นสตรีมเมอร์ที่ร่วมกับ จี เอ็ม
เออไอไอไม่ใช่ว่าแบบชนะ จี เอ็ม แล้ว ได้ได้แต้มแล้วถ้าชนะ mechanic แล้วได้แต้มชนะด้วยนะไม่ใช่นะ
อืม
มันคือคนที่ฆ่าได้อะครับมันจะได้เหรียญเพิ่ม
อืมมันเป็นรางวัลส่วนบุคคล
เพราะว่าเขาน่าจะทดสอบไอ้ระบบอันนี้แหละไอ้ระบบไอ้ประกาศชื่อคนฆ่า
ทดสอบระบบประกาศชื่อคนฆ่า อ่า
เออสมมติกิโยไปจิ้ม mechanic ตายปุ๊บอ่าไอ้กิโยตัวเนี้ยได้ห้าสิบเหรียญ
อืม
ประมาณนั้น
โอเค ของรางวัลจะถูกส่งวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สิงหาคมเลยนู่น อาร์ เอส Coin สองพันยี่สิบห้า กับ Score ครับ มา อาร์ เอส Coin เป็นรางวัลนะครับ ในกิจกรรม อาร์ เอส ปีนี้เลย แล้วก็ สามารถนำไปแลกไอเทมต่างๆ ได้ที่ เอ็น พี ซี Blade นะ ที่บทผ่อน กิจกรรม Hunting Star ทายผล in game นะครับ ซื้อได้ด้วยสนี แล้วก็เอาตั๋วมาแลกเป็น coin โอเค นึกว่าซื้อได้ด้วยมะละกอ ของรางวัลแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับ รอ Official ประกาศ แล้วก็คอนเทนต์ในอนาคตยังไม่มี spoil นะครับ ก็เหรียญนี้หาได้จากหลายๆช่องทางเนาะ อ่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหาได้จากอีเวนท์ที่จะให้มาทุกคนเนี่ยมาทดลองเล่นเซิร์ฟนี้ ต่อไปไข่ สองพันยี่สิบห้า ไม่มีหินออฟ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กับ สิบเอ็ดจุดสอง
เอาออก
เอาออก เน้นยา buff บวกวัตถุดิบใช้งานต่างๆ เช่น ใบ เอ บี Battle Manual กัมนะครับ คาฟ้าบัฟ เอ่อ บามิว นะครับ กูยักษ์ อ่ะ ก็นี่มีบามิวให้ <laughs> ไปสุ่มมา แล้วก็มีกูยักษ์ มีซิลูเนียม ชาโดริคอน ไดไนท์ แฟกเมนต์ ซิน แอนด์กู๊ดวิล นะครับ แล้วก็ของ rare เป็น costume ปีกส่วนโลเวอร์ ซึ่งยังไม่ได้บอกว่าเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง หาได้จาก เอา อาร์ เอส Coin ไปแลกกับพี่เบลดนะครับ ก็เขาบอกว่ายังไม่ใช่ Official เป็นการ spoil เท่านั้นนะ อันนี้น่าจะเป็นแค่ concept นะว่าโอเคเขาอยากจะแจกประมาณนี้แหละ แต่ก็รอดู feedback ว่าผู้คุณชอบหรือไม่ชอบนะครับ ต่อมาครับพี่เบลดหลังโบสถ์เขามีอะไรนะครับผมก็มีคอร์สผ้าพันคอส่วนโลเวอร์นะครับ ซึ่งไม่ใช่ม็อบสครับอันนี้นะ อันนี้เป็นแค่ รูป คร่าวๆนะครับ มีใบบวกเก้าเกราะอาวุธนะครับ มีไข่ อาร์ เอส แล้วก็มี การ์ด ฮะ การ์ด all stat ห้า เชี่ย teleport ได้ด้วย เชี่ยอย่างเฟี้ยว มีแหวนครับ
ดีนะ
แหวนลดฟิกคูณ อี เอ็กซ์ พี combo การ์ดเพิ่มอีกนะครับ ว้าว คิดถึงโมสองพันสิบห้าในตำนาน โอเค ก็ หมดละ ช่วงถามตอบจาก จี เอ็ม นะครับ ประมาณนี้ แล้วมีกิจกรรม จี เอ็ม War ที่จัดไปแล้ววันนี้เนาะ ก็จะจัดอีกทีวันที่สิบเก้าใช่ไหม อ่า
ใช่ที่เคออส
วันนี้ วันนี้ เออ ที เค ออน อ๋อ วันนี้จัดที่ไหนทอใช่ไหม
วันนี้ที่ทอครับ
โอเค อ่า จบ Ragnarok Star สองพันยี่สิบห้า ครับทุกคน ก็ โอเค ถือว่า มีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ น่าจะดูเกมการแข่งขันได้สนุกขึ้นนะ เพราะว่ารูปแบบเกมจะช้าลง ช้าลง โห ช้าลงเยอะมากอ่ะ อืม
คิดว่ามาก แต่ว่า เออ หลายๆหลายๆการ nerf อ่ะมันก็ไม่ได้ nerf damage นะมันมัน nerf ที่การร่าย เพราะฉะนั้นไอ้ตุ๊บตับวิ่งชนแล้วแบบเหมือนรถไฟชนกันก็ก็อาจจะให้เห็นอยู่นะยังมีให้เห็นอยู่
อืม ใช่
<coughs> ก็ไม่ไม่ได้ช้าเวอร์ถึงขั้นแบบไม่ได้แต่ภาพแบบว่าเออลูลิต้ายืนพ่นกดอยู่คนเดียวเลยครับอะไรเงี้ย ไม่น่ามี
ไม่น่ามี อืม ก็จะเป็นคีแหละ
<laughs> ไม่น่าทำได้แล้ว
ใช่ ก็ผมว่าจังหวะกระชากมันยังมีแหละสำหรับ เอ่อ ทีม ทีมไทยอะนะ แต่ว่า ต่างชาติไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ใบบวกเก้ามาทำอะไรได้ ก็บวกเก้าแล้วมาเคาะอีกสักทีสองทีวะให้บวกสิบเอ็ดมั้ง ก็เอาไปขึ้นรีฟอร์มอะไรก็ว่าไป อ่ะ ฝากไว้ครับ เพื่อนๆ gameplay ช้าลงจริงๆ ไม่ใช่ dynamic ช้าลงเพราะ damage ลดแต่หนืดจนกด Endu เดินออกได้ เออ ประมาณนั้นแหละ คือเอาง่ายๆ โดยรวมๆ โดยรวมๆอ่ะผมว่ามันทำให้ ดี พี เอส ช้าลง แต่มันยัง burst ได้อยู่แหละครับ damage ทั้งหมดเนี่ย ที่เขาปรับเนี่ย แต่มินเทลกับวันเดอร์เลอร์ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะ ถ้าถามผมนะ โดนแค่ rework มันแบบขนแข้งไม่ร่วงวะ ยิงชิวๆอะ
ก็เป็น key man เหมือนเดิมนะ <laughs> ผมว่า
อืม ใช่ เนี่ย เผลอๆเนี่ย ถ้าสมมติ
ยิ่ง
Warlock ไม่ work เนี่ย ไอตัวนี้แหละ ที่จะมาเสียบแทน Warlock เนี่ย
ยิ่งยิ่งไปแบบทำให้ skill delay เพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นเขาน่าจะ <laughs> เขาน่าจะอยากให้ไอเนี่ยมันมันไอมาช่วยมากขึ้นกว่าเดิมอะ
อืม ใช่ เป็นไปได้ บากิโคตรสำคัญเลย เอ่อ อีเวนต์นี้เริ่มเมื่อไหร่นะ เขาบอกแม่งเนี่ย ลืมดู เหมือนจะยังไม่บอก อ๋อ บอกแล้ว
บอก
สิบเจ็ดกรกฎาคมถึง
บอกแล้ว
แปด สิงหา ก็ เอ็ม เอ หน้า แล้วก็ลากไป หนึ่งเดือน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม สัปดาห์ สาม สัปดาห์ แข่งรอบนี้เป็น skill class สาม ใช่แล้วนะครับ
การปรับพวกเนี้ยทั้งหมดอะครับ มันน่าจะถูกเก็บ feedback ในรอบคนเล่นนี่แหละ
อืม
เพราะว่ารอบที่แล้วก็เป็นนะ ก็คือ คือคืออย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจก่อน คือ skill หลาย ๆ อย่างใน ROS อะมันไม่ทำงานเหมือนเซิร์ฟ live server
อ่า
ก็อย่างที่เห็นกันแล้ว ก็พ่นขึ้นลงได้ใช่ไหมข้ามกำแพงได้ เอ่อไอ skill ศาสตร์หลับในใน live server ก็ไม่ติด land นะ ยืน land ก็โดนหลับได้นะ แต่อันเนี้ยทำไม่ได้
อืม
เออก็ land กันหลับได้ อะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างที่มันที่มันไม่เหมือนกัน ในในเนี้ยก็ก็เหมือนกัน การ edit ทุกอย่างก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเพิ่ม cooldown หรือลด cooldown ภายหลังอะไรเงี้ย ก็น่าจะต้องเป็นการเก็บ feedback ก่อน
อืม
ประมาณนั้นทีมงานน่าจะตั้งใจว่าแบบ โอเค เดี๋ยวรอฟังผู้เล่นก่อนว่า อืมทำไมถึงอาชีพนี้ไม่เล่นแล้ว ไม่หยิบมาเลยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาแก้กัน
อืม
<laughs> เอาจะมีกล่องรวมทิชชู่เขาอีกไหม
โอ้โหคุณยังใช้ทิชชู่อีกอ่ะ ไปเล่น skill class สี่ได้แล้วพี่
โอ้โหพอเออ
เออ พอเถอะทิชชู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออกล่องรวม ROS สองพันยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วนะ ไม่เอาแล้วทิชชู่อ่ะ โอเค งั้นประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะ ก็จบนะครับ อันนี้ถือว่าเก็บตกเมื่อกี้ จริงๆเมื่อกี้มันจะจบอยู่แล้วนะ มันไฟแม่งตกก่อน เสียดาย ไม่ต้องแยกไลน์ออกมาอีก กล่องต้องลงแหวนโพนี้แล้ว เออ ใช่ อ่ะ งั้นฝากไว้ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าร่วม test ก็มีของรางวัลติดไม้ติดมือให้ ก็รอนะครับสำหรับ เอ็ม เอ หน้าเดี๋ยวเขาน่าจะมีลิงก์ให้โหลดนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แยกนะ เป็นช่วง สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง แปด สิงหานะครับ รอไปทดสอบกันได้นะครับ สาม สัปดาห์นะ แล้วก็ถ้ายิ่งทดสอบเยอะก็ feedback ยิ่งเยอะนะครับ ใครที่อยากจะลองจับทีมมาแข่งดูก็ยินดีนะ คือผมเล่าให้ฟังมันมีทีมใหม่มากเลย หน้าใหม่ใหม่กริบเลย จากฟิลิปปินส์หรืออินโดจำไม่ได้ละ ทักมาในเพจผม ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทักหาผมนะ อาจจะแบบมาเปิดดูแล้วก็แบบเห็นว่า อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันคือ AzZing แล้วมันก็อาจจะเอาชื่อ AzZing ไป search ต่อ อ๋อ ไอ้ AzZing มันคือไอ้เพจนี้ ก็เลยทักมาหาผมบอกว่า เฮ้ยเนี่ย you คือแบบว่า I แม่งมือใหม่มากเลย แต่ว่าอยากจะตั้งทีมมาเล่นรายการนี้ เออ แล้วเขาก็บอกเลยนะว่าเขาอะไม่รู้เลยว่ามันต้องเล่นยังไง ไม่รู้จังหวะการเข้าการออก ไม่รู้การบิวตัวละครด้วยซ้ำเขาอะรู้แค่ว่าตัวละครใน live server เขาอะคือใส่แค่การ์ดบอสของแคส <laughs> ผมก็แบบ what the fuck แล้วผมก็บอกเขาว่า เฮ้ย ไอ อาร์ เอส เนี่ยนะ มันมีแต่ของ episode <laughs> ซึ่งเขาไม่ก็แบบตกใจแบบเชี่ย กูไม่เคยใส่ของ episode กูใส่แต่ของแคส <laughs> แล้วสิ่งที่เขาทักมาก็คือ เขาต้องการคำปรึกษาเว้ย จาก Morning Star เออ เขาบอกเชี่ย Morning Star แชมป์ป่ะ ผมก็เลยทักไปหา Morning Star นะ Morning Star ก็บอกว่า โอเค มาดิ ยินดีเลยนะครับ เหมือนว่า คือจริงๆอ่ะ ถ้ายิ่งมีแบบ มีทีมใหม่เข้ามา มีผู้ท้าชิงเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ ยังไงอ่ะ ผู้เล่นเก่าอ่ะ เขาชอบไปเลยครับ เพราะว่ามันทำให้การแข่งขันมัน มันยิ่งใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำให้เขามีคู่ซ้อมมากขึ้นด้วย รู้ป่ะ เขาชอบนะ คือการ มันไม่ได้แบบ เฮ้ย คุณแม่งเป็นแชมป์อยู่ แล้วคุณไม่อยากจะแข่ง ไม่อยากจะสู้กับใคร เหมือนแบบ คุณ คุณแม่งถือเข็มขัดนักมวยอยู่ แล้วคุณไม่อยากต่อยกับใครแล้วอ่ะ คือสุดท้ายคุณจะไม่เก่งเว้ย ถ้าคุณแบบอยู่นิ่งเฉยตลอดเวลา เออ อันเนี้ย ถ้ามียิ่งมีทีมใหม่มานะ มันอาจจะมี gameplay ใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ ที่ ที่เขาอาจจะไม่เคยเจอนะครับ ซึ่งเขาก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะ เออ ก็โอเค เราอาจจะมีทีมใหม่หนึ่งทีม ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเข้ารอบมาถึงเฟต้าเราไหมนะครับ แต่ว่า อ่ะ ในเซิร์ฟนั้นอะอินโดมั้งนะ ก็น่าจะมีงอกขึ้นมาอีกหนึ่งทีมนะ แต่ที่ผมสงสัยคือทำไมเขาถึงไม่ถามทีมงานเขาอะ หรือทำไมเขาไม่ถามแชมป์บ้านเขามาถามผม ผมก็งงมาก เออ ทักมาในเพจถามผมเฉยเลย ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีคนสนใจเพิ่มขึ้นนะ เซิร์ฟเราก็ถ้าถ้าเทียบจากปีที่แล้วก็มีหลายทีมนะ อ่าสกิบิดี้อะไรอ่ะ ทีมของคุณปอนชื่อทีมอะไรวะ ลืมชื่อทีม ขอ
ออนวันไลน์นี่แหละ
ปอนวันไลท์เลยใช่ไหม
ใช่
เออเออขอขออภัยลืมชื่อทีม มีหลาย ๆ ทีมนะครับ ที่น่าจะไปต่อ แต่ผมไม่รู้ทุกทีมนะว่าเขาจะไปต่อครบไหม แต่ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ มันเป็นปีที่ทำให้เห็นว่า เออ ทีมใหม่ ๆ เกิดขึ้นแล้ว เขาก็จริงจังนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสายฟาร์มนะครับ เขาก็สู้เต็มที่ มีภาพ อืม สายลับเปล่ามาเก็บแผน ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เขาไปคุยกันเอง ผมโยนไปแล้ว อ่า ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ Ragnarok Star สองพันยี่สิบห้า เนาะ แล้วก็ ใครที่รอผมพากย์ปีนี้อาจจะผิดหวังนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีคนใหม่มาแทนผมนะครับ แล้วก็สตางค์ยังคงอยู่นะ ติดตามสตางค์ต่อได้เขาประทับใจสไตล์การเล่นแบบบ้านเราก็คงใช่แหละ เขาก็คงมาดูแหละว่าแชมป์เล่นยังไงเอาง่ายๆเวลาคุณจะดูอ่ะ คุณต้องดูแชมป์ก่อนอยู่แล้วถูกไหมเออ เล่น อาร์ โอ ไปตีเลิกเล่น อาร์ โอ ไปปี สองพันสิบ กลับมาเล่นดีไหม ดี ดีดิ ตังเหลือล่ะ ตังเหลือมา ตังไม่เหลือ ให้คิดอีกที
มีใจก็มาครับ
เออ มีใจเอามา แต่ถ้ามีตังดีกว่า
เออมาแบบมีตังค์จะดีกว่า
เออ ใช่ มีใจก็มาได้ แต่มีตังด้วยดีมากนะครับ อ่ะงั้นวันนี้ไปก่อนทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณสตางค์ด้วย ฝากไว้นะ ผมช่วยโปรโมทวันนี้
ครับผม
ครับผม
ครับ
ไป งั้นแยกย้ายครับ ฝากกดไลค์ก่อนไปด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คุยนั่งเมืองใน อี พี ต่อไป วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ผมก็เอาไว้เจอกันนะก็เดี๋ยวงานแข่งของ จี เอ็ม นะครับก็ชิมลางก่อนวันที่อะไหรนะสิบเจ็ดใช่ไหม เอ็มเอ
สิบเจ็ดเป็นต้นไป
ห้า
อ่า
เออแล้วก็ทุกวีคครับผมเดี๋ยวเอ่อจะมี streamer mechanic streamer ranger streamer เอส ซี ครับผมไปไปนั่งเล่นด้วยทุก
อืม
week เลย
อืม
ก็ใครไม่รู้เนี่ยแต่ถ้าห้าวก็เข้ามาเลยไม่เป็นไร
เออ ใครไม่รู้แต่ เอส ซี รู้แหละ
<laughs> ผมไปบอกคุณตอนไหนไม่มี
เอ้า คุณไม่ปฏิเสธไง คุณไม่ปฏิเสธว่าไม่ใช่ครับ อืม
เอ้าผมก็บอกเออเขายังไม่ให้บอก
อ๋อ แต่ทุกคนคิดเป็นเหมือนกันหมดแล้วนะ บี หนึ่ง คิดเหมือน บี สอง หมดแล้วตอนนี้ อ่ะ งั้นไป แยกย้ายกันพักผ่อนครับทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีครับ เจอกัน
บ๊ายบายครับ